ประยุทธ์ ออกตัว “ลุงไม่ใช่คนใจร้าย ไม่ใช่เผด็จการ พร้อมรับฟังทุกท่าน ผมไม่ดื้อ" เพจเฟซบุ๊กวาสนานาโนมรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานกล่าวปาฐกถาพิเศษเรื่องจับมือรวมใจพาไทยรอดในงานสัมมนาหอการค้าทั่วประเทศครั้งที่ 39 โดยในช่วงหนึ่งหลังได้กล่าวถึงประเด็นเรื่องรถบรรทุกและผักชีพลเอกประยุทธ์กล่าวว่าผมยินดีรับฟังจากท่านรับฟังจากพื้นที่พร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขผมไม่ใช่คนดื้อหรอกครับผมจะพูดอะไรไปผมก็คิดในใจอยู่ตลอดว่าจะทำได้แค่ไหนแต่ในใจผมคิดตลอดผมจะทำอะไรทำได้แค่ไหนการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและถ้าเขาจะให้เราแก้ก็ต้องถามเขาว่าอยากให้แก้อะไรแก้อย่างไรตรงไหนแล้วต้องอธิบายได้ว่าแก้แล้วจะเกิดตรงนี้คุยกันแบบนี้จะได้เบาลงบ้างและหลานมีอะไรจะถามลุงไหมลุงไม่ใช่คนใจร้ายไม่ใช่คนเผด็จการทำทุกวันแต่จะทำได้แค่ไหนเท่านั้นแหละการพูดวันนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยอย่าคิดว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระนี่แหละคือสาระของผมงานเยอะปัญหาเยอะและคิดเยอะแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องทำคือ how to และทำให้สำเร็จนั่นแหละคือสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จจับมือเดินหน้าไปด้วยกันพลเอกประยุทธ์กล่าวขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ